ผมเลย
เบื่อหน่ายธรรม
ผมเลยอยากฟังส่วนตัวกับท่าน
อันนี้
ว่าที่เราเกิดความเบื่อหน่ายนี่เป็นเพราะเรายังมีกิเลสหรืออะไร เพราะว่าผม
ไม่มันเป็นสภาพธรรมก็คือเราเสพจนคุ้นอ่ะเขาเรียกเห็นจนคุ้นจนเบื่อละใหม่ๆมันจะตื่นเต้นไหม
ใช่
พอเราใหม่ๆมันจะตื่นเต้นพอตื่นเต้นสักพักมันจะเริ่มชิน
ครับผม
เริ่มชินแล้วก็จะเริ่มเบื่อ ทีนี้เราจะเห็นความว่า เบื่อเนี่ยเบื่อหน่าย มันจะมีอาการก็คือเริ่มจากคลายจากความเบื่อหน่ายนะ
ครับท่าน
เรียกว่าคลายกำหนัด เพราะไอ้ตัวคลายกำหนัดเนี่ยเราเห็นความดับนะเห็นความดับก็คือเห็นจากความตื่นเต้นมาเป็นความเบื่ออย่างเงี้ยถามวินัยพอมองภาพออกไหม
ครับท่าน
มันมีสภาพธรรมที่เปลี่ยนละเนี่ยอันนี้คือมันเป็นสภาพธรรมที่เปลี่ยนจากที่เราตื่นเต้นเราพออกพอใจ ในธรรม เอาไปเอามาเราเริ่มเบื่ออย่างเงี้ย เริ่มเบื่อ
ครับท่าน อืม
เราจึงเห็นไตรลักษณ์เรียกว่าเห็นสภาพธรรมที่เป็นจริงอ่ะ ไม่ว่าเราจะเสพคุ้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวเราไปเจออีกเรื่องหนึ่งเราก็โอ้โหตื่นเต้นเลยทีเนี้ย เอาไปเอามามันก็จะเริ่มเบื่
ครับ
อหน่ายอ่ะแล้วก็จะ อาการมันก็จะเริ่มคลายไป แล้วก็จะไปเสพอันใหม่อีกอย่างเงี้ย แต่ไอ้ตอนนั้นเราไม่เห็นไง ตอนก่อนอื่นเราไม่เห็นไงแต่พอเราศึกษาหรือว่าเรามีความละเอียดแยบคายเราจึงเห็น ไอ้ความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเนี่ยเห็นความดัดเราจึง ติดกับเรื่องใดๆทั้งสิ้นอันนั้นมาก็ดีอันนี้มาก็ เบื่อเดี๋ยวความเบื่อมันก็เกิดขึ้นมันก็ตั้งอยู่มันก็ดับไปอย่างเงี้ยเป็นธรรมดาของมัน
ครับท่าน
เนาะ
ครับ
ดีแล้วเนี่ยเห็นไหมสภาพธรรมนี่มันเห็นอ่ะ เห็นอย่างนี้แหละ ความเป็นจริง
ครับ
แต่ถ้าเราเห็นบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าเนี่ย มันก็จะเห็นความเบื่อนะเบื่อเนี่ยมันก็จะเป็นความชินใช่ไหม <laughs> ค่วามชินชินกับความเบื่อใช่ไหม
แต ครับแต่ว่าที่จะไป
เบื่อเราก็อยู่ได้ไม่เบื่อเราก็อยู่ได้ไงเนี่ยมันก็จะมีสภาพธรรมอีก อาการเบื่อเราก็อยู่ได้ไม่เบื่อเราก็อยู่ได้นะ
ครับ แล้วเราก็ปรับตัวได้ดีได้หลายประการเลย
ใช่
เอาความรู้
ปรับตัวได้ดีหลายสภาพ
ครับ
อย่างเช่นเมื่อกี้ ผมเข้าไปดูความอิจฉาความไม่พอใจอย่างเงี้ย
ครับ
ของใครอ่ะเพราะเราอยู่ในห้องทำมันไม่เห็นนะ
ครับ
ผมก็ไปตะเวน TikTok ไปดูคนนั้นพูดเอ๊ะทิฏฐิไม่ตรงกับเรานี่เราก็เกิดความไม่พอใจ แต่เราก็เงียบฟังเขาดูความดิ้นรนของตัวทิฏฐิ
ครับท่าน
อย่างนี้เป็นต้นนะเราก็เข้าไปฟังไปคุยไปฟังเขาพูด ฟังไปฟังไปแต่เราไม่ได้ ดูเรื่องราวเราดูเรื่องของทิฏฐิของเราเนี่ย ตัวที่มันกำเริบตัวอิจฉาความไม่พอใจที่เขาพูดไม่ถูกต้องตรงธรรม ไม่ถูกต้องตรงแต่เราก็ไม่ไปขัดแย้งเขาปล่อยเขาพูดอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอีกสภาพหนึ่งไง เพราะเข้าใจครับสภาพนี้แล้วก็เห็นละเอียดเข้าละเอียดเข้า
ครับท่าน
ผมก็โดนห้องสันติเมธีธรรมผมก็ไม่ได้อยู่แล้วนะตาวินัย
ตอนนี้ออกมาแล้วหรือออกจากแค่ ออกมาเลยเหรอ
ผมโดนถีบออก โดนเตะออก
อ๋อ
โดนขี้เมาเตะออก
อ๋อ อ๋อหกคนนะไม่เป็นไร เดี๋ยวอยาก
โอ้โหเตะออก
ไม่เป็นไรนี่เพราะว่าเราอยากเข้าก็เข้าได้อยากออกก็ออกได้ พอเราอยากออกก็
บอกว่าเขาอยากเตะก็เตะไปเราก็ไม่เข้าก็ได้ไม่อยู่ก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยมีห้องอื่นเยอะแยะ
ใช่ครับท่าน ก็ไม่เป็นไรแต่ ถ้าจะเข้ามาอะไรลิงก์เราก็มีอยู่แล้วนี่ไม่ใช่เรื่องยาก ใช่ไหม แค่
ใช่อยากเข้าก็ตาวินัยผมเข้าหน่อยก็แค่นั้นแหละจบ
โอ้ได้จบแล้วแค่นั้นเอง ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเป็นอย่างนั้น
ก็อยากเตะก็เตะไป เตะแล้วก็ไม่เข้าแค่นั้นแหละไม่เห็นนี่เรื่องยากเลย
ไม่ใช่ เราก็
ก็ลองดูก็ลองปั่นก็ดูบอกให้พี่โอบอกพี่โอเชิญเข้าแล้วบอกพี่โอผมไม่เข้านะ ถ้าใครเตะผมบอกก็ให้คนนั้นน่ะเชิญเขาไม่เชิญหรอกก็เรื่องของเขา
อืมใช่
เรื่องของเขาเขาไม่เชิญก็เรื่องของเขา
เออ
ถ้าเขาไม่เชิญผมก็